เก็บก่อนนะ ไอ้เหมียวมันร้องอยู่ตรงนู้นเว้ย เก็บก่อน มันมาแล้ว ป๊าด นี่เน่า ฮะ เกิน นู่นอีก นู่น นู่นอีก ป๊าด เกิน นี่ โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ นู่น <laughs> นู่นอีก เธอ นี่ นู่น เหมียว ป๊าด เหมียว โอ้ย หัวใจกูจะวาย โอ้ย สะใจหลาย เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่ายก่อน ดู มันมีถนนอยู่ตรงนู้น ถ้าออกไป เราไปอันนี้มาได้ไหม เก็บ เก็บ เหมียว เก็บ ข้างหลังเธอนู่น
ถุงอยู่นู่น
ดู โอ้ย นี่ ดู ป๊าด โคตรพ่อโคตรแม่เห็ด นี่ โอ้ย โอ้ย ไอ้เหมียววิ่ง ไอ้เหมียวทิ้งถุง ดู
พี่
อีหยังล่ะ นู่นอีกกองนึงเด้อ